เอาบอสค่ะอีกทีหนึ่งกับ Newtamins ครับเป็นไงฮะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้เรามาด้วยไง
ครับผม ก็จริงๆรู้สึก ดีใจครับผมได้เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกด้วยกับ Newtamins นะครับผมก็เป็นเกียรติมากเลยครับผม ตื่นเต้นมากไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เดี่ยวเป็นของตัวเองเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยก็อยากจะขอบคุณพี่โบ๊ทพี่นิวมากที่แบบให้โอกาสแล้วก็ไว้วางใจ
ที่เราในฐานะแฟนเราใช้เวลาตัดสินใจนานไหมในการเลือกผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งเพื่อมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
คือ ครับผม ก็จริงๆคือสำหรับผมผมรู้สึกว่า ใช้เวลา นิดค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะถ้าการที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยกับการที่ต้องบอกคนที่เรารักเนี่ยให้เขามาใช้เหมือนเราเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าสินค้าเนี่ยต้องดีจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็ได้ลองทานอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ
อืม
ก็จริงเห็นผลจริงตอนนี้ทานไปประมาณ3กระปุกแล้ว ก็ดีขึ้นเลยครับผมก็คือแบบใช้ชีวิตแบบเราก็รู้สึก happy ด้วยเนาะเวลาเราไปทำงานเราต้องไปแต่งหน้าอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบเฮ้ย ช่างแต่งหน้าก็ชมว่าเออหน้าแบบดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ดีขึ้นแต่งหน้าง่าย
แบบร่างกายเราสุขภาพเราดีขึ้น ผิวพรรณอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงโปรเจกต์กับ Newtamins ยังมีโปรเจกต์อะไรอีกที่เมื่อกี้ที่เราบอกมาแล้วว่าอืม
ครับผม ก็จะมี
วันนี้มีงานแฟนมี
บอสซียูใช่ครับวันนี้ก็เป็นงาน fan meet เปิดตัวครั้งแรกของ Newtamins ครับผมก็ตื่นเต้นมากวันนี้มีหลายโชว์มากๆครับผมมีโอ้
อ่า
เยอะมากวันนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้เห็นเลยนะครับผมจะได้เห็นร้องเล่นเต้น แล้วก็มีแบบแจมกับเครื่องดนตรีอะไรด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงบอสมี fan meet มา หลายครั้งแล้วพอสมควรแต่ครั้งนี้จะมีความพิเศษยังไงบอส
ครั้งนี้เป็นแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกครับผมที่รู้สึกว่ามีความพิเศษก็คือตรงที่ว่าเราได้ทำ อย่างที่บอกไปครับ
หลายอย่างมาก
ผม spoil ได้ไหมอาจจะแบ
spoil นิดนึง spoil นิดนึง
บ มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทำท่าละกันทำท่าละกันเดี๋ยวผม spoil เยอะไป <laughs> ครับผม
จริงๆเราเตรียมตัวนานไหมสำหรับงาน fan meeting
เตรียมตัวนานไหม
ครั้งนี้
ใช้เวลา จริงๆเราไม่ค่อยได้มีเวลาซ้อมครับผมแล้วก็ถ้าซ้อมทีก็ซ้อมเกือบทั้งวันครับผมก็ใช้เวลาหนักหน่วงเหมือนกันในห้องซ้อมครับ
อืม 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 ในการวาง line up ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้เรามีส่วนจัดตัดสินใจมากน้อยขนาดไหนบอส
อ่า ใช่ใช่ ก็จริงๆคืนนี้คือเราอย่างที่บอกครับเราก็จะมีคิวตารางงานของก่อนหน้านี้ที่แบบที่เราต้องไปทำงานอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อ่า
เตรียมตัวกับอะไรบางอย่างด้วยก็เลยแบบ
อ่า
คิวอาจจะ วันซ้อมค่อนข้างน้อยนิดนึงแต่ว่าพอวันซ้อมจริงๆเราก็ซ้อมด้วยเวลาที่เยอะมากๆ
จะมีซีนเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้อาจจะเกิดจะมี guest รับเชิญหรือว่าอะไรอย่างนี้
เฮ้ยซีนเซอร์ไพรส์เหรอผมรู้สึกว่าทุกโชว์ก็เป็นเซอร์ไพรส์ของผมนะ
อ่า
ใช่ครับทุกโชว์เป็นเซอร์ไพรส์ของผมเลยหมดเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆที่ตัวผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
อืม อืม จริงเหรอ
ใช่ตัวผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบ จะพอใจทุกคนไหมอะไรเงี้ยแต่ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ
งั้นแสดงว่าวันนี้แฟนคลับเป็นหนิมแน่กับบอส
ผมว่าวันนี้ อิ่มจนแบบนอนหลับฝันดีเลยครับผม
แต่เร็วๆนี้เราก็จะมีโปรเจกต์ fan meet ที่เชียงใหม่
ใช่ครับผม
ใช่กับทีมใช่ไหมกับน้องบอส
ใช่ครับกับมีไมวายครับผมเร็วๆนี้ก็ประมาณเดือนหน้าแล้วครับพฤศจิกายนนะครับ
มีวาย
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับ fan meeting ที่เชียงใหม่เนาะอันนั้นก็จะมีครบเลย Love in the Air ครับผมมีบอสมีโนอึลมีฟอร์ดมีพี่พีทนะครับผมก็อยากจะฝากงาน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการเดินสายไปต่างจังหวัดสำหรับ
มีเชียงใหม่
Love in the Air
เป็น ครั้งที่2 แล้วครับผมใช่ที่เป็นแฟนครั้งแรกไปโคราชมารอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ก็เชียงใหม่ครับผมก็จริงๆคือต้องบอกว่าได้ผลกระสอบแล้ว
ที่สอง เคยเอาไปโคราชมาครั้งหนึ่งก่อนหน้า ผลตอบรับ
ผลตอบรับกระแสตอบรับนะครับที่ดี
โคราช
นะครับที่โคราชนะครับก็เลยมี fan meeting ที่เชียงใหม่
เคยเรียก ทางแต่ว่าแฟนคลับทางชาวเหนือเรียกร้อง
ครับผมเจ้าเหนือเรียกห้องครับ
ชาวเหนือเรียกร้อง ที่เราต้องเตรียมอะไรไปโชว์เพราะเป็นเหนือนะเป็นเหนือมามัน้ต่างกับอีสานนะ
โอ เหนือจริงอีสานเราก็มีโชว์พิเศษแล้วเราขึ้นไปเหนือเราก็ต้องมีพิเศษกว่าหรือเปล่าก็คือเราก็ต้องไป พี่สาวพี่สาวครับ ไม่เอาเดี๋ยว spoil เยอะเนี่ยให้ผมเดี๋ยวผม spoil เยอะทำไงเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะฮะ
ไม่ใช่แต่ว่าทั้งสี่คนจะต้องมีความพิเศษเป็นเหนือใส่เข้าไปแน่นอนสำหรับแฟนมีตที่
อ๋อ มีความเป็นเหนือแน่นอนครับโดยเฉพาะผมครับเหนือหนุ่มเหนือจะไปแอวเหนือเนอร์อะไร
เราต้องถนัดติดแสดงว่าเราเป็นเจ้าบ้านเหรอบอย
ก็จริงก็ไม่ได้เจ้าบ้านหรอกครับผมก็จะพาทุกคนไปทานอาหารเหนือกัน
งั้นแฟนๆชาวเหนือเตรียมรับความพิเศษจาก Love in the Air ได้เลย
ใช่ครับผมเตรียมรับ ความม่วนนะความสนุกสนานเลยครับผม
ความม่วน อีสานแล้วเหนือแล้วจะพาไปทางใต้บ้างไหมฮะ
เฮ้ยอันนี้ต้องรอติดตามเร็วๆนี้เลยครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าต้องรอติดตามทาง New Official เลยครับ
งั้นแสดงว่าแฟนๆทางใต้ต้อง
ใช่
คอมเมนต์มาแล้วแหละ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไปโคราชแล้วเอ้ยเอาอีกแล้วเราไปเชียงใหม่แล้วเรามี
มีเสียงเรียกร้อง
กระแสตอบรับที่ดีอีกอาจจะได้ลงไปหาคนที่ใต้ด้วยครับ
งั้นแฟนๆที่ใต้ต้องเรียกร้องมานะ
ใช่ครับที่ร้องมานะครับ
เอาพ่อจ๋าเปิดโปรเจกต์ออกมาแล้วเหมือนกันสำหรับมีไมวายซีรีส์เรื่องใหม่ของเราสองคนบอสกับโนอึล
ครับ ครับผม
ใช่ ไหมฮะครับ
The Boy Next World นะครับผมก็เป็นซีรีส์ เรื่องหนึ่งนะครับที่ได้รับเป็นบทนำเนาะเป็นเซอร์รัสครับผม
เป็นไงครับโปรเจกต์นี้กดดันมากน้อยขนาดไหนการกลับมาอีกครั้งของบอสกับโนอึลหลังจากที่แบบว่า Love in the Air แล้วก็ห่างมาสักพักแล้วอะไรเงี้ย
ครับผมก็ ถามว่ากดดันไหมสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่า กดดันแต่ว่าไม่กดดันตัวเองมากเกินไปรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากกว่าเพราะว่าเราได้แสดงในบทที่แตกต่างขึ้นครับผมท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมในตัวบทของเซอร์รัสก็จะเป็นคนแบบเย็นชา ใช่ไหมฮะแต่คือตัวผมเองเป็นคนที่แบบ เราเนี่ยเราพูดคุยกันแบบเฮฮาพูดคุยสนุกอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแสดงออกมาได้ดีไหมแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
อย่างบทบาทในเรื่องมันแตกต่างจากเรื่องก่อนหน้ายังไง
จริงๆบทบาทในเรื่องผมรู้สึกว่าอย่างพี่พายุใช่ไหมครับเขาก็จะมีความแบบสุขุมมีความแบบมีเล่ห์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เซรัสเนี่ยเขาจะเป็นแบบสุขุมนิ่งเยือกเย็นเย็นชาเลยเขาจะแบบ
พี่พายุ
แสดงแบบ ความอบอุ่นให้แค่ผู้การเห็นคนเดียวเท่านั้น ใช่ครับในเรื่อง
น่าจะเป็นบทถนัดของบอสพอสมควรนะสำหรับบทความเย็นชา
จริงผมรู้สึกว่าผมเย็นชาเหรอผมว่าผมไม่ใช่คนเย็นชานะผมเป็นคนที่แบบว่าดุกดิกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งบทที่ท้าทายเหมือนกันครับอยากลองทำอยากลองแสดงเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากจะนำเสนอ การแสดงในรูปแบบของเราเหมือนกันว่าจะ present มันออกมาอย่างไง
กับโน่นการพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหนสำหรับ
ครับก็จริงๆเราพูดคุยกันเยอะมากครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ดีกว่าเรื่องที่ผ่านมาเพราะว่าเหมือนเราได้มีประสบการณ์ในการแบบถ่ายทำมาแล้วเนาะ
ซีรีส์เรื่องใหม่
ด้วยการมาเป็นเวลา1 ปีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย กับอีกเนี่ยเรื่องใหม่เนี่ยเราจะทำให้เต็มที่กว่าเดิมใน part ของผมก็ตอนนี้ก็มีการแบบออกกำลังกายแล้วก็ มีการแบบเรียนการแสดงอะไรอย่างนี้เตรียมตัวไปด้วยนะครับ
เตรียม เริ่ม read through อันนี้ยังครับ
Read through ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ครับผมก็ขอเป็นความลับอุบไว้ก่อน นะ
แต่นี่เขาก็ประกาศมาพร้อมกันสองเรื่องเลยทั้งของบอสโนเอิญแล้วก็ฟอร์ดพีทอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มันจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันเหมือน Love in the Air ไหมฮะ
อันนี้จะไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกันครับผมจะเป็นคนละเส้นเรื่องเลยคนละจักรวาลเลยแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะไปโผล่อะไรเงี้ยผมก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันว่าจะมีไหมอะไรเงี้ยครับ
ยังก็ไม่ถึงยังบอกไม่ได้ว่าจะมีโอกาสที่จะมา
ยัง
cross กันบ้างไหม
ส่วนตัวผมยังบอกไม่ได้จริงๆครับ
โอเคนี่นะฮะ งั้นพี่ให้ฝากแล้วกันครับผลงานของบอสที่จะได้ติดตามกัน
ได้ครับผม โอ้ ผลงานของผมที่ได้ติดตามกันนะครับผมก็อยากจะฝากBloomingBoss Newtamins ของวันนี้ด้วยนะครับผมเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกของบอสนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะฝากโปรเจกต์ใหม่ครับผมของมีไมวายครับผม The Boy Next World คนละกาลเวลาครับผมก็จะได้ติดตามในเร็วๆนี้แล้วนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากทุกความเคลื่อนไหวของ ผมนะครับผมที่มีไมวาย Official ได้เลยนะครับหรือว่า Account ส่วนตัวของผมได้เลยนะ boss.ckm ครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ขอบคุณคร
ครัับขอบคุณครับ
บ